สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ ท่านผู้ชมที่รักในการทำเกษตรอินทรีย์นะครับ ก็วันนี้ก็ จะพามาดูวิธีการใส่ปุ๋ยนะครับ มันเล็กนะครับ อีกแปลงหนึ่ง ซึ่งเป็นมันเพิ่งได้แค่เดือนเดียวนะครับ มาดูว่าการใส่ปุ๋ยเราควรใส่ยังไงนะครับ หรือว่าใส่ปุ๋ยแบบไหนนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนทำคลิป การเกษตรอินทรีย์นะครับ งั้นเรามาติดตามกันดูนะครับว่าการใส่ปุ๋ยนะครับ เราจะใส่แบบไหน ใส่ยังไงนะครับ เพื่อให้มันได้ กินธาตุอาหารที่สมบูรณ์และทั่วถึงนะครับ ตามมาดูกันครับ นี่นะครับ ก็ จะเป็นปุ๋ยที่ผมใส่ในช่วง มันเล็กนะครับ จะเป็นปุ๋ยชีวภาพอัดเม็ดนะครับ ไม่เน้นยี่ห้อนะครับ ขอแต่เป็นชีวภาพอัดเม็ดนะครับ ไม่ใช่เคมีนะครับ ส่วนการใส่นะครับ ผมจะเน้น หว่านนะครับ ไม่เน้นฝังกบนะครับ เพราะว่า รากมันนั้น จะเดินทางไปกินทุกที่นะครับ ไม่เน้นเฉพาะจุดนะครับ ก็จะทำให้มันเราได้รับสารอาหาร อย่างทั่วถึงและรวดเร็วนะครับ การใส่ปุ๋ยนะครับ ผมจะเน้น ใส่ในช่วง หลังฝนตกนะครับ จะไม่ใส่ก่อนฝนจะมานะครับ เพราะว่าการหว่าน แบบไม่กบนะครับ ถ้าใส่ก่อนฝนตกนะครับ ก็อาจจะ โดนน้ำพัดพาไปได้นะครับ นี่นะครับคือ การใส่นะครับ จะไม่เน้นตรง ต้นมันนะครับ จะหว่านไปตามร่องเลยนะครับ ให้ทั่วร่องครับ การใส่ปุ๋ย ชีวภาพนะครับ มีผลดีต่อมัน ในหลายๆด้านนะครับ จะช่วยให้มันของเรามีความแข็งแรงนะครับ ต้านทานโรค พวก ใบไหม้ใบด่างนะครับ แล้วก็ยัง ปรับสภาพดินที่ เสื่อมโทรม ดินที่ขาดสารอาหารมานานนะครับของเราให้กลับคืนมามี สารอาหาร เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งเราก็ จะได้ ลดค่าปุ๋ยค่ายา ลงไปในอนาคตนะครับ การที่เราใส่ปุ๋ยหลังจากที่ มันออกมาได้ เดือนกว่าแล้วนะครับ ก็เป็นผลดีในการ ทำให้มันไม่ขึ้นลำนะครับเพราะว่า มันของเรานั้นเริ่มจะ มีหัวแล้วนะครับ ครับสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนทำคลิป การเกษตร แบบอินทรีย์นะครับ ก็สำหรับ ใครที่เริ่มเข้ามาทำ เกษตรใหม่ๆนะครับ ก็เป็นแนวทาง ให้กับพี่ๆน้องๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ